เหมือนแบบ ค้นหาสิ่งที่เราชอบมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า เหมือนเราพอเราหาจุดที่เราสบายใจแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็โอเคกับจุดที่เราสบายใจอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะเป็นแบบปีที่เป็นครึ่งปีที่ถึงแม้ว่าจะเจออะไรเยอะแต่ก็มีความสุขได้เพราะแฟนคลับแบบจริงๆอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็เลยเหมือนแบบ ก็เลย มีช่วงนึงที่รักตัวเองเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึก มันมีทั้งช่วงที่ insecure กับตัวเองแล้วก็มีช่วงที่รักตัวเองมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนพออยู่ในจุดที่แบบรักตัวเองแล้ว มันก็แบบเหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งตลอดเลย <laughs> สิตาดีที่สุดเลย <laughs> ไม่จริงๆคำนี้มันก็เป็นคำที่แบบทุกคนปลอบใจสิตามาตลอดนั่นแหละ ก็น่ารักมากขอบคุณนะคะ มีความสุขเพราะสิตาเหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่ารู้สึกว่าหลังๆมานี้คนที่ตามสิตาจะรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าเพราะว่าแบบ เหมือนมันมีอุปสรรคเยอะจังเลยนะแบบอุปสรรคเยอะเหลือเกินสำหรับพวกเราอะไรเงี้ย มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะทุกคนจะแบบเป็นห่วงไหมอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะแบบไม่พูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็พูดกับเราว่าบางทีแบบรู้สึกอะไรก็ไม่ต้องบอกในโซเชียลทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าแบบมันมีหลายกระแสที่แบบทั้งดีและไม่ดีแต่สิตาก็บอกเขาไปนะว่าสิตาเชื่อมั่นในตัวแฟนคลับสิตาแล้วก็ สิตาแบบพอใจที่ จะมีทุกคนเท่านี้ในแบบนี้ทุกคนที่ เข้าใจสิตาอะไรเงี้ย แบบ ก็ไม่ได้แบบ เหมือน เขาเรียกว่า ไม่เหนื่อยนะถ้าสิตามีความสุขแฟนคลับให้เหนื่อยตลอด <laughs> นั่นแหละก็ เลยรู้สึกว่า เหมือนพออยู่ในจุดที่เราหาตัวเองเจอแล้วก็พอใจกับสิ่งที่เป็น มันก็จะมีแบบ อะไรสักอย่างที่ทำให้เราสับสน อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบ ตั้งแต่แรกเริ่มเราก็ไม่ใช่คนกล้าแสดงออกใช่ไหมขนาดไปขอป้ายชื่อคณะยังไม่แสดงโชว์เลย <laughs> เราก็ไม่ใช่คนที่ชอบแสดงออกอะไรเงี้ยแต่เราก็ ชอบที่จะเป็นที่รัก เราก็แบบรู้สึกว่า ในเมื่อแบบ เรา พยายามที่จะเป็นไอดอลที่ดีมาตลอดแต่มันแบบบางทีมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ สิ่งที่เราพยายามมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า งั้นเราทำสิ่งที่ชอบแบบจริงๆเลยดีกว่ารักษาสุขภาพนะจะดูแลสุขภาพทุกคนนะต้องดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่าแบบ <laughs> วันเจอกันแล้วก็มาบอกว่าป่วยนะอะไรอย่างงี้มาไม่ได้งอน ก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงนี้ก็เลยแบบ เล่นโซเชียลน้อยลงแล้วก็จะแบบว่า เล่นโซเชียลน้อยลงมากๆจริงๆสิตาต้องขอโทษด้วยที่แม่ ที่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปดู story หรือว่าไม่ค่อยแบบว่าเข้าไปอ่าน DM พี่ขอบคุณมากๆที่โลกนี้มีสิตาค่ะ <laughs> ขอบคุณโลกนี้ที่มีพี่เหมือนกันค่ะ เหมือนพอมีจุดหนึ่งทุกคนก็รู้ว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่สิตาไม่ได้พูดอีกแล้วว่าสิตาไม่ได้แคร์ใครเลยนะสิตาแคร์แค่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน ที่เราไปถ่ายรูปที่สิตาไปถ่ายรูปมาก็แบบอยากจะแบบว่าขอโทษที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะคะ ก็คือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ สิตาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเจตนาไม่ได้จะทำเพื่อ เรียกร้องความสนใจ แค่ทำเพื่อแค่รู้สึกว่า รักตัวเองแล้วก็ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้ และก็คิดว่าแฟนคลับก็คงรักที่สิตาเป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วก็คิดว่าแฟนคลับคงจะ รู้สึก ดีใจที่แบบ เห็นสิตาได้รักตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองก็เลย ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้คิดมาก คิดน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ภาพลักษณ์วงไม่ดีอะไรอย่างงี้ ใช่คือเจตนาตอนแรกก็มีแค่นี้ เหมือนแบบ จะว่ายังไงดีอะสิตาในความคิดสิตาไม่ได้รู้สึกว่า มันดู อนาจารแต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่ามันดูไม่ดีก็เลยรู้สึกเสียใจที่ทำให้ภาพลักษณ์ของวงไม่ดี ค่ะ ก็เลย มาทบทวนว่า หนูเหมาะกับตรงนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ทุกคนก็ได้ให้กำลังใจมาเยอะมากอะไรอย่างงี้ก็เลย รู้สึกว่า ช่วงนี้ก็เลยแบบ ก็ค่อนข้างสับสนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ว่า ฉันจะทำยังไงกับ ชีวิตตัวเองต่อดีหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ ว่า ก็เลยกลัวอนาคต ว่า จะไม่ได้เจอกันหรือเปล่าหรือว่า อะไรแบบนี้ก็ยังไม่รู้มันเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> นั่นแหละแต่แค่รู้สึกว่าพักหลังมานี้ เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองก่อนแต่พอ เลือกแล้วก็เสียใจทุกครั้งเลย ก็เลยแบบ สุดท้ายเราก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นที่แบบว่า จะเป็นตัวของตัวเองแบบไม่สนใจใคร อยู่อะไรอย่างนี้ ก็เลยเหมือน สิตารักตรงนี้มาก แล้วก็ รักทุกคนมาก ที่ไม่ไปไหนเป็นเพราะทุกคน ก็เลยแบบรู้สึกว่าไปไหนไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไปก็จะไม่มีทุกคน ก็เลยแบบสิตาต้องเลือกสินะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เลือกทุกคนมาตลอดอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบ ขอบคุณนะคะ รักมาก จริงๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่า สิตามีเพื่อนดี มี member ดี